ค่ะจากหน้าไพ่นะมีเป็นน้ำนะกรกฎมีนพิจิกนะลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ไม่มีธาตุดินอย่างเดียวนะ เด่นๆมีเป็น High Priestess นะคือวันจันทร์นะ Empress คนวัน ศุกร์นะเอ่อ Wheel of Fortune วันพฤหัสนะมีจันทร์พฤหัสศุกร์นะแล้วก็ราศีเด่นๆนะมีราศีเมถุนนะ The Lover กับ เอ่อ Temperance นะคือธนูนะอันนี้ไม่มีธาตุดินนะคะ มีจันทร์พฤหัสศุกร์เมถุนธนูเท่านั้นนะจากน้ำไพ่นะ คนในความลับเลยนะ คุณอาจจะถูกเก็บซ่อนแอบอยู่ไว้นะหรือว่าเขายังคงนึกถึง คุณอยู่นะยังอยู่ในก้นบึ้งส่วนลึกนะยังไม่ได้ลืมนะ อยากติดต่ออยู่นะเป็นคนไกลได้นะแปดไม้นะพุ่งมาอย่างเร็วเลยนะแปดวันแปดสัปดาห์นะไพ่ใบนี้หมายถึงคิดถึงดำดิ่งด้วยก็ได้นะก็คืออยู่ในก้นบึ้งส่วนลึกนะแล้วก็อาจจะหมายถึงคนในความลับได้นะแปดไม้เขาจะรีบติดต่อมาอย่างไวนะเพราะ อาจจะนึกถึงคิดถึงมานะ Temperance นะคะ ติดต่อมาเพื่อพบเจอหรือมาอะไรกันก็ได้นะนี้ Temperance คือจะมีการปรับสมดุลพลังงานปรับปรุงตัวจะมีอะไรดีขึ้นนะก็ติดต่อมาอย่างไวนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนในความลับหรือคนที่เขานึกถึงนะแต่ว่าอาจจะมีเรื่องดีๆหรืออะไรพูดคุยกับคุณนะ King of Wands นะวันนี้เป็นไพ่ของคนเจ้าชู้นะเขาแอบมี รักทางเลือกนะเนี่ยเป็นคุณหรือเปล่าอะเพราะว่า The Lover กับ High Priestess มันคือ รักทางเลือกอันนี้ก็คือคนในความลับอยู่แล้วนะหรืออาจจะหมายถึงคนอื่นก็ได้ที่ไม่ใช่คุณนะแต่ไพ่ขึ้นมาเตือนนะตามด้วย Judgment นะ Judgment คือไพ่เวรกรรมนะเป็นกรรมนะที่คือถ้าเป็น King of Wands เนี่ยเจ้าชู้แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์ ใครด้วยนะไม่ได้ให้สถานะนะเขาชอบ ใครบางคนอยู่นะไม่รู้คุณหรือใครนะแล้วก็มีทั้งคนในความลับด้วยแล้วก็รักทางเลือกด้วยนะนี่ก็เป็นไพ่เวรกรรมนะเบอร์ยี่สิบ Judgment นะแต่ว่าหน้าเขาน่าจะมีตัวจริงแล้วนะ Empress นี่คือตัวจริงตัวแม่ตัวมัม คนที่เป็นแม่คนที่แต่งงานแล้วหรือว่าแฟนตัวจริงนะ หนึ่งถ้วยนะจะมีข่าวดีเริ่มต้นใหม่นี่ก็เป็นของทางฝั่งคนของเขานะ สี่ดาบมีการแอบเก็บเงียบซุกซ่อนบางอย่างอยู่นะสี่ดาบนะไม่ได้บอกคุณก็ได้นะคะ ซีกขวานี่น่าจะ เป็นคนของเขานะ Wheel of Fortune นะเป็นเรื่องขององค์ล้อโชคชะตานะมาก็จะน่าจะ เป็นเรื่องของเวรกรรมวิบากกรรมมาเจอกัน แล้วเดี๋ยวน่าจะมีอะไรดีขึ้นนะถ้า Wheel of Fortune มานะนี่แปดถ้วยนะมีการเดินจากนะไม่รู้ว่าเขาจะจากคุณหรือคุณจะจากเขานะจากชั่วคราวนะเพราะว่ามีสามดาวมันเป็นสามเศร้ามันไม่ลงตัวนะ third party นะก็จะมีความเจ็บปวด hurt อยู่นะเพราะว่ามันไม่ลงตัวนะสาม ถ้วย เออสามดาบนะคะกับแปดถ้วยนะแปดถ้วยมีการเดินจากแน่นอนนะคุณอาจจะไม่เอาเขาแล้วก็ได้นะถ้าเกิดรู้ว่าเขามีตัวจริงนะแล้วคุณเขาให้คุณเป็นแค่คนในความรักก็ตามนะเพราะว่าสามดาบมันไม่ลงตัวไม่ลงเอยนะมีความเพิเจ็บปวดแน่นอนนะแล้วก็มีการเดินหันหลังหันจากจากกันไปนะก็ กงล้อโชคชะตามานะเขาจะพัดให้คุณอาจจะได้รู้ความจริงก็ได้นะก็ทำให้มีการเปลี่ยนแปลงดีขึ้นนะอาจจะ เดินจากอันนี้ไปแล้วคุณอาจจะได้ไปเจอคนใหม่ก็ได้นะคุณอาจจะได้ไปเป็น Empress ของใครคนอื่น คนใหม่ก็ได้นะก็รวมๆเป็นประมาณนี้